นี่ครับผมวันนี้ก็อยู่กับ FIFA Online 3อีกแล้วนะฮะก็จะมาตีบวก Sergio Ramos บวก5กันนะผมถ้ามีอะไรเสียงแล้วก็ขออภัยนะข้างๆนี่เขากำลัง อะไรวะ กำลัง ตัดหญ้าอยู่นะครับผมน่าจะเสียงดังใช้ได้นะผมก็ มา ไม่มีเวลาแล้วขอตีตอนนี้เลยนะผม ถ้ามีเสียงอะไรมันต้องมีเสียงนะผมเพราะว่าตอนนี้คนในบ้านก็เยอะแถมเขาตัดหญ้าข้างๆอีกก็ มา ผมจะมาบอกสูตรกันนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยคือ จะ เอามาตีลอกกันครับผมตีลอกสัก3ตัวนะครับนี่คือตอติ007แล้วก็โกนะฮะบวก4บวก1นะครับผมแล้วก็จะเอาเป็น ตัวนี้ฮะ <coughs> แล้วก็ มีแต้มไหม ไม่มีนะครับผมก็มา ผมจะตีจากตอติกันนะครับผม แต่ไปชืบอ่ะผมทำจอเล็กนะผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขยายใหญ่ให้ตอนลงคลิปแล้วกันนะครับ ไปไอ้เชี่ยไม่ติดอีกแล้วปากคำเหี่ยว ก็ ขอมาซื้อตัวละครก่อนสักครู่นะครับผม
อย่าให้เลอะเทอะนะ
มาครับก็ได้ซื้อตัวมาแล้วนะผมว่าเมื่อกี้ตอติบวกติดเฉยนะครับบอกมาตีกันไปให้มันแตกกระจุยกันไปข้างหนึ่ง มา เมื่อกี้มีเสียงแม่เขามาด้วยนะโหอันตรายร้ายแรงนะผม อย่าเพิ่งเสียงดังสิแม่กำลังแคสเกม <laughs> มา บวก5ลามอสมันต้องมานะครับผมผมเพิ่งบวกติดเมื่อเช้าไปนะครับเป็นบวก4นะครับผมก็ จะบวก5ในวันนี้นั่นเองเนี่ยผมก็จะเอานี่ตัวนี้โดยที่ผมจะไม่มาตีนะตีล่อนั่นเองครับผม แตกไป ชืบแตกไปดิแตกไปแตกอยู่แล้วแตกอยู่แล้ว เอ้ยมาแล้วมาแล้วดวงมาแล้ว บล็อกแจ๋ว ผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งนี้ผมเป็นตัวนี้เนี่ยแตกกระจุยไปเลย ไอ้เหี้ย2บวก1มันมีโอกาสติดนะเนี่ยชิบหาย อย่าติดเลยขอร้องแตกซะ แตกแตกแตก เฮ้ยมาแล้วดวงมาแล้วดวงมาแล้ว มา ดวงมาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย <coughs> เอาที่ผมนะฮะ คือจริงๆผมจะชนสัก5รอบนะแต่ผมเปลี่ยนใจเป็นชน7รอบนะผม ก็ชนทั้งหมด7รอบแล้วกันนะฮะ1แล้วนะครับช่วยกันนับนะผม1แล้ว1แล้ว2ครับ2แล้วนะจ๊ะ3ครับคราวนี้ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะผม4ครับผม ชิบหายแล้วครับ5ครับจริงๆผมกดแล้วเนี่ยแต่รอบนี้มันต้อง7ครับ6ครับ รอบสุดท้ายนะครับผมลามอส ชึบ รามอส รามอส ไอ้สัตว์แม่งไม่เหลือเศษเสี้ยวเลย ไอ้เหี้ยจริงๆครับ บอกคำเดียวว่าแม่งเหี้ยจริงๆครับ กูขอบวก3โอ้ขอเหี้ยอะไรมึงไม่เคยคืนสักอย่าง แต่สูตรนี้มันจะไม่ติดซะแล้วนะโอ้โหมูลค่าทีมกูเนี่ย ก็ได้ข่าวว่ามีแพ็คใหม่มานะผม เติม 1,000 นะครับแป๊บนึงนะผมดูก่อนว่า เงินตอนนี้กูมีอยู่ 1,800 ไอ้เหี้ย <coughs> ขออภัยนะผมก็ โอ้โห cast เกมอยู่เสียงรถยังมาอีกโอ้ มา คือแพ็คที่นะผม 1,000 เติม 1,000 จะได้เนี่ยก็เดี๋ยวผมจะมาเติมกันนะผมก็รอก่อนแล้วกันนะผมเพราะว่าตอนนี้เงินกำลังมานะฮะก็ ผมจะมาบอกกันก่อนนะผมเพราะว่าคุ้มไหม ก็คุ้มนะฮะก็ 1,000 ก็ได้แค่ คือนึกเปิดมาได้ 200M แล้วที่รู้นะฮะ 200M นี่ผมก็จะมาซื้อตัวตีบวกกันต่อแล้วส่วน top 3 ก็ได้ top 3 1ใบนะฮะ 06U แล้วก็เป็น top 4W 1ใบ แล้วก็ top 5 1ใบ top ก็ มันก็ถือว่าคุ้มนะผมแต่ว่าผมอยากได้เงินไง ก็มาก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ